Go down anyway.
สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Racho kami.
ได้
So if
เนี่ย
they're going,
แป๊บนึงนะ
they're just going to
ก็คือเมื่อกี้
stop, right? And then
เรารีบมากๆมาจากลาดพร้าวเกือบขึ้นรถไม่ทันแต่ว่าก็ขึ้นทันในนาทีสุดท้าย เพราะว่า รถมาช้าเราเลยทันหน่อย
I'll see you tomorrow.
เราจะไม่บอกนะว่าเราขึ้นรถทัวร์สายไหนหรือของบริษัทอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย เจอกันเชียงใหม่ คือตอนนี้เรากำลังเผชิญปัญหา มันไม่มีที่ให้แบบปรับเบาะเอนเบาะแต่ว่าของชินอ่ะมันปรับได้เว้ยด้วยพลังของชินเองก็คือ ชินกระแทกเข้าไปแล้วมันก็ไหลไปเลยสาม step แบบปักปักปักเนี่ยดูดิ ห่างจากของพี่อ้นมาก แต่ของพี่อ้นทำไม่ได้และของคนอื่นก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่าเบาะชินอะพังมันเลยแบบ กระแทกแล้วแบบไหลไปเฉยเลย อันเนี้ยมันมีที่แบบคันโยกนะแต่ว่าคันโยกมันเป็นโยกแบบของอันน่ะมันไม่ใช่ของเบาะหลัง จะถามเหรอ วันนี้เขาจะได้นอนไหมนะ หน่อยมีคนหน่อย เดี๋ยวรอพี่เขามาก็ถามเขา ปรับได้แล้วปรับยังไงไหน
นี่
แล้วใครเป็นคนบอก เออเมื่อกี้ข้างๆเป็นคนบอกแล้วเขาเป็นชาวต่างชาติอ่ะ ก็คือเขาเห็นเราสองคนแบบหาที่ปรับมาประมาณแบบยี่สิบกว่านาทีแหละตลกอ่ะ
วีนวีนไปแล้ว
เออแล้วบินบริษัทไอ้ยพี่บริษัทบินบริษัทเขาไปหนึ่งกลุ่มมาเนี่ย สรุปเป็นที่เราเองครับ เคเคสรุปก็คือเห็นได้ครับ
ต่อไปตีป้อม
ตีป้อม iPad อยู่ไหน คือพก iPad มานึกว่าจะแบบเอามาไว้แบบลงแบบตัดคลิประหว่างทางหรืออะไรไม่ใช่นะเอามาตีป้อม และถึงแล้วนะฮะตอนนี้หกโมงเช้า ถึงไวมากเดี๋ยวตอนนี้เรา
มา จะ แปรงฟันกับเอ้ย ล้างล้างหน้าแปรงฟัน
<laughs> คือเพิ่งตื่นอ่ะเบลอร์ไปหมดแล้วตอนนั้นแล้วแบบ มาถึงเชียงใหม่แล้วหนาวมากดูปากดิ ซีดมาก
เดี๋ยว ไป แปรงฟันกันดีกว่า
ทุกคนตอนนี้เรานะครับก็ถึงอาเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะไปแปรงฟันใช่ป่ะแต่ว่า คิดได้ว่าอยากแบบแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าเราจะได้ไปเที่ยวต่อไปเอาของไปเก็บที่ที่พักก่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่า ลืมว่าไม่ได้เอาเครื่องสำอางไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอาแค่ลิปสติกมาแท่งเดียวสภาพก็เลยเดี๋ยวเดินมาเซเว่นก่อนมาหาซื้อแบบพวก cushion พวกครีมกันแดด ไม่งั้นไม่ไหวแน่ๆหน้ายมมากตอนนี้ดูปากเลย แล้วอากาศ ที่เมืองเชียงใหม่ตอนนี้คือแบบ หนาวสุดๆ ตอนนี้น่าจะสิบห้าองศา หนาว เรียบร้อยซื้อเยอะมาก และแต่ละอันคือไม่เคยใช้ทั้งหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวลองดู พบคนไปแต่งหน้าในที่มืดมาแล้วหน้าเทาเหนือตาครับ
ต้องไปแก้อะเพราะว่าถ้าใส่เสื้อลงคอเสื้อเปื้อนแน่
<laughs> อ่าอ่าอ่า ไม่ก็เดี๋ยวค่อยไปแต่งอีกทีหนึ่งตอนเปลี่ยนชุดที่จะไปคาเฟ่
จริงไหมเนี่ย
อืม
แต่ในห้องน้ำไง
แต่งในห้องน้ำอืมมันต้องมีกระจกอยู่แล้วดีหน้าห้องน้ำอ่ะใช่ปะ
มีแต่แสงอ่ะไม่มี
ที่นู่นน่ะเหรอ
ไม่ห้องน้ำเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าที่เราจะไปเอาของไปฝากอ่ะ
มีมีมีปะวะ จำไม่ได้ละ
อืมค่อยไปแต่งนู่นหรือไม่ก็ไปแต่งห้องน้ำคาเฟ่
ขี้เกียจแบกลำบาก
<laughs> เออ
ดีขึ้นปะ
ดีขึ้นอยู่ อย่างน้อยคอกับหน้าก็แบบ เริ่มไปทิศทางเดียวกันบ้าง <laughs> ไปยังไงไปรถแดงเหรอ
หึ ใช่รถแดงผ่านผ่านปากซอยที่พัก
อ๋อ
ใช่ สามสิบบาทเองทุกคน ถ้าสมมติว่าเราเรียกโบไปก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบนั่นแหละ
โอเค
สภาพพะรุงพะรัง ดูหน้า
ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย โคตรนักท่องเที่ยวอะ
จริง เอาไง
สู้แต่ตอนนี้หนาวมาก
สู้ไหม จริงใครบอกไม่หนาววะ
หนาวหนาว มันเป็นหนาวแบบหนาวต่างจังหวัดตอนเริ่มเริ่มอ่ะสิบห้าองศาอะ
เออ
แต่ถ้าไปบนดอยอาจจะแบบ <laughs>
สุดๆไปไปไปรอรถก่อนรอรถก่อน
ไป นั่งรถแดง
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
อะไรนะ บอกว่าใกล้ถึงแล้ว ใช่ถึงที่พักแล้ว
ก็คืออยู่บนรถสองคนแล้วตอนนี้
เหลือสองคนสุดท้ายนะครับของรอบนะครับเราใกล้จะถึงที่พักแล้ว
เราสองคนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าช้างเผือก ซึ่งเราพักแถว แถวจะบอกว่าแถวทางช้างเผือกก็ไม่ใช่ แถวช้างเผือกนะฮะก็แถวนี้ก็จะมีของกินก็แบบว่าสุกี้ ที่ดังๆนะแล้วก็ แล้วก็อะไรไม่รู้ต้องไปรอดูให้จบคลิปนะฮะ
โอเค
ไม่งั้นมันจะไม่เซอร์ไพรส์
โอ้ แต่ว่าตอนนี้ต้องถึงที่พักก่อน
โอเคก็ถึงที่พักละเก็บของกัน
เออ ลาไม่ไหวแล้วไป เจอกันที่พักครับไป ลงรถแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พักนะครับ เดี๋ยวรถมาก อากาศ ใช่อากาศดีมาก ชอบปะ ไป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  คือของพลุงพลังมากตอนเนี้ยไประวัง ไป
มีแนะนำร้านร้านร้านเด็ด
อะไรนะ
ร้านเด็ด
ร้านเด็ดคือ
แถวช้างเผือก
อุ้ยอุ้ยระวัง
ก็คือ โจ๊กสมเพชร จะมีโจ๊กแล้วก็มีข้าวซอยมีอะไรพวกเนี้ยอร่อย
อ่า
เป็นร้านดังในเชียงในแบบเชียงใหม่ด้วย
อยากลองกินข้าวซอยแบบ
นะ
ออลีอ่ะ
มีข้าวซอยปะวะจำไม่ได้น่าจะมีแหละ เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า
เหมือนรถจะชนเลยเมื่อกี้ โหน่าฉ่ำมาก ทำไมเราไม่ไปข้ามทางม้าลายอ่ะ ไม่รอแป๊บนึง
ระวังอะไรอยู่
อะไรของเธอวะ
ระวังไป
แน่นอน อุ้ยสวยอ่ะ มันอยู่ต่างประเทศเลยตอนเนี้ย
ที่แล้วอ่ะมันมีคาเฟ่เปิดใหม่ตรงที่พักเป็นแบบว่าเป็นพวกน้ำอัญชันน้ำกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยแบบเบาๆแบบน้ำผลไม้อ่ะ
อยู่ตรงเนี้ย อ่า
มานั่งแบบว่าตักน้ำหน่อย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่ป่ะนะเพิ่งมาเมื่อสองกี่เดือนวะช่วงหน้าโลอ่ะ
อืม
หน้าฝน
ที่พักไหนอ่ะ
ซอยข้างหน้า
อีกประมาณกี่ร้อยเมตรอ่ะ
ก่อน
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเช็คอินได้ตอนบ่ายสองเราเลยจะเอาของฝากไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเช่ามอไซค์แล้วก็ไปเที่ยวคาเฟ่กันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
ชุดอะไรวะ
Let's go
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะฮะกำลังจะเดิน จากที่พักไปเช่ารถมอไซค์ กัน รถมอไซค์อะไรอ่ะ ยี่ห้อ ต้องไปดูว่ามีอะไรเหลือบ้าง
โอเค แล้วเช่าเสร็จแล้วไปไหนต่อ
เราจะไปกินข้าวซอยร้านหนึ่งที่เดช ที่ดูแลที่พักเขาแนะนำมานะครับเพราะว่าเรารู้จักกันมานานแสนนานมาทุกรอบเราก็มาที่นี่ตลอด อ่าเราก็แนะนำ ร้านข้าวซอย
ข้าวซอย
จุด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 ต้องดูต่อ
ซอย
<laughs> ใช่ไปเดินไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เรากำลังตามล่าหา ร้านข้าวซอยนะครับทุกคน ก็คือได้รถมอไซค์แล้ว ค่าเช่าวันละสามร้อยบาท เราเช่าห้าวัน ก็เป็นพันห้าถือว่าไม่แพงหารกันสองคน ร้านปิดจบ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ร้านนี้
เอาไม่ใช่ร้านนี้หรอ
แต่ต้องไป เชื่อวันเวย์ปะเนี่ย วันเวย์
คือหาข้าวกินมันยากมากทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ร้านเสมอ ข้าวซอยเสมอใจ
ข้าวซอยเสมอใจฟ้าห้ามนะทุกคน มากันได้
หิวมาก
หิว
กินล่าสุดตอนไหนนะ
มาก
สี่โมงเย็นเมื่อวานปะ
ๆอืมสี่โมงเย็นเมื่อวานตอนนี้
ใช่ปะสี่โมงเย็นปะ
จะสิบโมงละใช่ <laughs>
หิวสุดๆตอนนี้สิบโมงแล้ว
แล้วขี่มอไซค์แบบวนไปวนมาอยู่ประตูท่าแพอะ <laughs> หาไม่เจอร้านก็วนมานี่มาฟ้าห้าม
เดี๋ยวหาใน story เผื่อเคยลง
โอเค
คิดว่าเคยลงแน่ๆดูครับ
งง คือหนาวมากแล้วนั่งมอไซค์จนหน้าชาตอนเนี้ย
โอ้
<laughs>
หนาวที่สุด
เฮ้ยเพิ่งเห็น ใส่เสื้อคริสต์มาสด้วย
ไม่อันนี้คิดว่าเบาใช่ปะ
ไม่เขาเห็นกันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเพราะว่าถ่ายตอนเดินมา
ราคาดูนะฮะ ไม่ได้แค่ชุดที่หนักนะฮะ หน้าด้วยนะ
หนาวมาก
<laughs> เออ
ไปเรารอกินกันเดี๋ยวอาหารมาค่อยรีวิว
โอเค
อ่ะ อะไร
เออ เงยหน้าแก้วมาต้มก่อน
พี่กินอะไร
อะไรนะ
กินอะไร
กินข้าวซอยหมู ครับไปครับ
ไปครับไปครับ
ไปที่ไหนครับพี่
ไปคาเฟ่ครับ
คาเฟ่ไหนครับ
ไม่รู้ชื่อครับที่สวยๆพาไปหน่อยครับ Let's go
เลี้ยวไหนครับ
ไม่รู้ครับน่าจะซ้ายไปก่อนนะครับ
เปิดแมป
โอ้ย โก ร้านสวยมาก มองจากตรงนี้คือแบบ
โอ้โหผมสภาพ
ว้าวคริสต์มาส
มอมแล้วอะ
ไม่มอมไม่มอม เป็นลุคเซอร์เซอร์
ใครบอก
<laughs>
โอ้ย ชีวิต ชีวิตจริงนะฮะตอนนี้ ไม่รู้คืออีกอีกอีกแบบนึง
ชีวิตจริง เออ
เอากล้องก่อน
เดี๋ยวเจอแน่อีกเวอร์ชันหนึ่งใน Instagram มันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
โชว์ กล้อง
<laughs> ถ้าทำไมมันมืดขนาดนี้วะเนี่ย
เปิดไงอ่ะ
เอาอะไรเอากล้องเหรอ
เออ
หมุนไปแล้วก็กดด้านล่างครับ ใช่ อ่า
ใช่อะไรฉันบอกฉันเจอก่อน
ก็ผมจำได้พี่เขาสอนแล้ว
จำได้เหมือนกัน
อ่ะไป
อ่ะ
กดแล้วก็ อ่า อ่า ถูก
<laughs> เป็นไปได้
ได้ยัง
ไม่ได้ ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันเอาไม่ล็อกเหรอ หรือมันต้องแบบเอาหมุนกลับมาก่อนไหม
หมดแล้วไม่เป็นไรหรอกเอาอยู่นี่
อืม เอางี้แหละ มีอะไรปะ ไม่มีอะไรนะ
ไป go
ไป
นำเลย เอางั้นเอาเป็นเหมือนเอาเหมือนกันก็ได้ครับพี่สอง
เย่ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่คาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาหารก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน น่ากินมาก มีโรตีแล้วก็มีมัทฉะโคโคนัท งงว่าจะสั่งเหมือนกันทำไมเอ่ยถ้าจะสั่งต่างกันจะได้แบ่งกันกินไอ้บ้า <laughs> เออเออ ตากล้อง ตากล้องเวอร์ อ่ะเดี๋ยวชินกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปลงไอจีกัน ใครอยากเห็นรูปก็
พูดเบามากไม่ได้ยินเลย
ไปเจอในไอจีนะครับ บ๊ายบาย มันมีแต่กล้องส่วนตัวด้วย ปาปารัสซี่เวอร์น่ากลัว บรรยากาศในร้านดีมากทุกคน เขาจัดเป็นธีมคริสต์มาสเนาะ เราก็เลยมาในวันนี้แหละ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราไปถ่ายรูปกัน ใครอยากดูรูปก็ตามไปในไอจีนี้นะครับ ตรึง นั่นแหละ let's go
นี่นะฮะแล้วก็อยู่ที่คาเฟ่ ปินะฮะที่อยู่แถว
เอาใหม่หนึ่ง
แถวไหนสักที่หนึ่ง
สองสาม
อ้าวคือ
เอาใหม่ เมื่อกี้เธอพูดเอาเลยเหรอ
ก็เอาเลยไงก็เมื่อกี้ก็พูดอยู่ก็กดอัด
หน้าก็ยังหลุดอยู่เลย
ตัวเองกดอัดตั้งนานแล้ว
อัดไม่จำเป็นต้องถ่ายต้องกดเอา
อ่ะสรุปเอาใหม่
อืม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ปินะฮะอยู่แถว อยู่ในเมืองนี่แหละไม่ไกล
เมืองอะไร
เมืองลับแล
ไม่เมืองเชียงใหม่
ที่เชียงใหม่ เออ
เออ
นะก็คนเยอะมากแต่ว่าเรามาตั้งแต่ กี่โมงนะ
บ่ายโมง
ไม่
เที่ยง
เที่ยง
แต่ว่า
เอ้ยสิบเอ็ดโมง
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
สามโมง ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบจะบ่ายสองแล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นช่วงที่แสงสวยมาก
แสงสวยมากสอเสือนะฮะ
ขอบคุณนะที่แก้ให้ เนี่ยดูดิ เหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆแสงช่วงเนี้ย เพราะว่าเหมือนพระอาทิตย์มันลงแบบองศามันได้
ถูกถูกถูก
ดังนั้นถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาช่วงบ่าย
ถูกถูก
ๆไปใครอยากดูรูปก็ตามไปดูใน ไอ จี ได้นะครับ ไอ จี พี่อ้นอันนี้ ตรึง ไอ จี ชีอันนี้ ตรึง ฝากคนตัดต่อด้วยนะครับ
เก่ามาก เก่าสุด
<laughs> ไปแล้วเราไปไหนต่อ
ๆกลับห้อง เช็คอินกัน
โอเค เออต้องไปเช็คอิน
แล้วก็
โอเค งั้นเจอกันที่
ที่ห้อง
โรงแรม รีสอร์ท หรืออะไร มันคืออะไร
สถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่พัก
โอเค ที่พัก บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
คือตอนแรกบอกว่าจะกลับที่พัก มาโผล่เซ็นทรัลได้ไงครับ
จะดูหนัง
<laughs> อยู่ดีๆก็อยากมาดูหนัง
แบบเปลี่ยนที่บ้าง
เออ เปลี่ยนที่บ้าง ไปเชียงใหม่ใครเขาไปดอยไปอะไรกัน เขามาห้างค่ะ เขาติดแกรม
วันแรกเท่านั้นแหละ
<laughs> ถูก มันร้อนอ่ะ เขามาดูหนังอยู่ห้างดีกว่า
โอ้ โอ้ผม ผมกับแสงแสงอะทำไมหน้าหน้าเทาจัง <laughs> แสงเนี่ย
น่าเกลียดมาก
หน้าเทาเกินนะ
จริงเหรอ อันนี้ที่ไหน แถวเซ็นทรัล
เป็น เป็นเชียงใหม่
เซ็นทรัลเชียงใหม่ คือเราอยู่ทุกที่ที่มีเซ็นทรัล เราจะไปดูหนังนะครับเจอกัน
ประเด็นคือโรงหนังตรงไหน
ไม่รู้ ไม่เคยมาเลย
ห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำ ดูมูซาฟาเป็นไงบ้าง
สนุกดี
สนุกดีให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ให้ให้เจ็ดแล้วกัน
ให้เจ็ดทำไมอ่ะไปไหนสองคะแนน
มุกมุกมันแป๊กอ่ะ มุกมันไม่ค่อยเลิศ
เอ๊ะ ชิคก็ให้ประมาณเจ็ดแหละ
ดูไม่ค่อยขำอะไร
แค่ชอบเพลงเฉยๆชอบ feel นี้
ใช่
ภาคไทยเลยอ่ะ
เออแล้วก็ เราด้วยแหละมั้งที่แบบว่า คือพอมันดูซับอะเราต้องอ่านซับเราไม่ได้ดูภาพดูอะไรเงี้ยดูไม่ทัน
ไม่แบบโฟกัสไม่เต็มที่
ก็เลยไม่เต็มที่
แต่ก็จะบอกว่าโอเคแหละ ก็จบไปกับมูซาฟา
ใช่ต่อไป
แต่ว่าเนี้ยเจอวงดนตรีเล่นสดอยู่ที่เซ็นทรัลคือแบบ
ดีดีดี
มูดดีมากทุกคนเดี๋ยวแปะคลิปปึ้ง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เปิดไฟ ว้ายประตู นี่ถึงแล้วทุกคน ที่พักของเรา คือเตียงเราจะนอนกันสองคนได้ใช่ไหม <laughs> เราจะไม่ตีกันใช่ไหมครับ <laughs> ไปเอากระเป๋าชี้ข้างนอกให้หน่อยได้ไหม กระเป๋าสะพายข้างหลัง ได้เลยครับครับ ห้องสวยมาก เหมาะกับการอยู่สองคนสุดๆไปเลย ว้าย ขอตัวห้องน้ำหน่อย เปิดไฟตรงไหนอะ ฮึบว้าว มีน้ำอุ่น โอเคสบายใจแล้ว มีเครื่องทำน้ำอุ่น จบ เรานอนกันที่นี่หนึ่งคืนนะฮะ โอเค มา ก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ทุกคนก็คงเห็นสภาพห้องแล้ว แล้วก็เตียงที่เล็กมากๆ แต่ว่าเรานอนได้
จองมาจะได้จองที่เขาบอกคนเดียว
แต่ว่า
ลืมบอกลืมบอก
นี่แหละเนาะเรามันไม่สำคัญไง <laughs> ไม่หรอก ดีแล้วจะได้อบอุ่น เพราะว่ามันอากาศหนาว
ปกติก็นอน
นอนมิดแบบ
เท่านี้แหละ
เออ ประมาณนี้อยู่ละ นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะแค่นี้แหละเนาะวันนี้ แต่คืนนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเหมือนกันก็ แต่ว่าคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อน แล้วถ้าคืนนี้จะไปไหนก็เดี๋ยวคงมีคลิปถัดไป หรือไม่ก็แอบ อาจจะแบบหมกเม็ด <laughs> และก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้
เขาพูดอะไรเขาพูดอะไรต้องดูต่อพี่ต่อ
เอาต้องดูต่อเหรอ เออ งั้นก็
โอเค
ติดตามต่อตอนต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่จบแค่นี้แน่นอนสำหรับซีรีส์นี้ เพราะพรุ่งนี้เราจะไปกันที่ไม่บอกดีกว่า รอดูคลิปถัดไป บ๊ายบาย จบแล้ว บ๊ายบาย